พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สุขศึกษาและพลศึกษา
เข้ามาในเรื่องการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ร่างกายแข็งแรงย่อมเป็นที่ต้องการของทุกคน และการจะมีร่างกายที่แข็งแรงได้ ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะทำให้สามารถทำงานต่างๆได้นาน และไม่เหนื่อยง่าย ความสามารถทางกายดังกล่าวนี้ เราเรียกว่าสมรรถภาพทางกายครับ
องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ สมรรถภาพทางกาย หมายถึง สภาพความสามารถและความพร้อมในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆ ได้โดยไม่เหนื่อยง่าย และทำได้นานตามความต้องการ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพมีดังนี้ครับ องค์ประกอบของร่างกาย หมายถึง สัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกาย กับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมัน หรือเปอร์เซ็นต์ fat ด้วยเครื่อง ซึ่งจะได้ศึกษาในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับ ความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต หมายถึงความอดทนของระบบปอดและหัวใจ ต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักได้ติดต่อกันเป็นเวลานาน ความอ่อนตัว หมายถึงความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ให้มีความยืดหยุ่น เพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานด้วยท่าทางต่างๆ ได้อย่างกลมกลืน ความอดทนของกล้ามเนื้อ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานาน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงกระทำต่อวัตถุ โดยการยก ดึง ดัน เคลื่อนย้ายสิ่งของนั่นเองครับ